น้องเมงนะ
น้องทางโน้นลูก
สวัสดีค่ะพบกับช่องน้องวันดีน้องสุพรรษานะคะ
อ้ำ
วันนี้ก
หายป่วย็มาเมื่อวาน
คุณอินก็มาเยี่ยมหนูเหม่งนะคะนี่นะคะ
เอาแม่เจ้าทั้งหวีเลย
นี่นะครับว่าจะเติมทางนี้นะครับ
ค่ะ
ที่ได้ดินวันนั้น
อุ้ยยังไม่กินเหรอน้องเมงยังไม่กินเหรอ
นี่นะคะ คุณอินก็มาเยี่ยมหนูเหม่งนะคะกับครอบครัวนะคะนี่
อะไรไหมตัวมือ
พานเขียว
ลิลลี่ขอบคุณค่าก่อนสวยๆเร็วลูกลิลลี่ ค่าก่อนสวย
คุณอินกับครอบครัวก็มาเยี่ยมหนูเหม่งกับพี่วันดีนะคะมาเยี่ยมครอบครัวน้องวันดีนะคะวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ๆนั่งลง action หน่อย action หน่อย ขอบคุณค่ะ
น้องวันดีนั่งลง action แล้วนะคะ
ถ่ายทันไหมพี่นั่ง
อ้าม
ส่งให้พี่ด้วย
อ้าม อ้ามไป ลอกอะปื้อ
กินไปกินไปกินเยอะๆหน่อย กินกับผู้ใหญ่ใจดีกินกับผู้ใหญ่ใจบุญ
อันนี้มาเยี่ยมถึงบ้านเลยนะคะ
วันดีขอบคุณค่าก่อนวันดีขอบค่าก่อนลูกเร็วสวยๆเร็ว วันดี ขอบคุณค่าก่อนลูก
วันนี้เขิน นั่งขอบคุณละ พี่กินใหญ่เลย
ค่าก่อนลิลลี่ขอบคุณค่าก่อน thank you ขอบคุณค่าก่อนสวยๆสวัสดีค่ะ
ถ้าเป็นตัวผู้นะครับนางนาแบบนี้นะครับ
คน ตึงเลย มาวันนี้ไหม
มา
ตาเขาบวมตรงนี้ก็หายแล้วไปเล่นตรงช่วงฝนตก
โอ้โห
ไปละ
โอ
ค่ะ
้ นั่งขอบคุณแล้วนะคะ
ขอบคุณค่าก่อนลูกสวยๆค่ะ
ขอบคุณครับ ใจเย็นๆลูกใจเย็น
อ้าวลน
กินเลยครับมาให้กำลังใจทุกที่ครับวันนี้ ก็ นี่ครับ กำลังใจทุกที่ครับผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญนะครับ
จับได้ครับไม่ใกล้เลยครับ
โอ้ จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บ
น้องวันดีจะจุ๊บแล้วนะคะ
ตันจริงๆตุ้ยนุ้ยจริงๆครับ โอ้โห เดี๋ยวก็ไม่นั่งอ้อนอีกแล้วถ้าหากินเธอกินได้
ถ้าหากินน้องวันดี
เอกลักษณ์ เป็นตัวของตัวเองครับไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครครับ
ยังจับเต้าแม่อยู่เลยนะ
หนูเหน่งหายดีแล้วนะครับหนูเหน่งหายดีแล้วกำลังใจดีครับ กำลังใจดีครับหนูเหน่งนะครับขอบคุณมากทุกท่านที่
หนูเหม่งมีกำลังใจดีนะคะหายรีบหายเลยนะคะหนูเหม่ง หายวันหายคืนแล้วนะดูแม่ลิลลี่ขอบคุณนะคะนะ
ค่าก่อนลิลลี่เร็วขอบคุณค่าก่อน มาเลย
น้องวันดีนั่งขอบคุณเลยนะคะ ท่าเอกลักษณ์ของนางนะคะ ขอบคุณเลยนะคะ
หมดลุงหมด
นั่งขอบคุณเลยนะคะ
ลุง
เอ้ยน้องวันดี ดีใจนะคะที่คุณอินมาเยี่ยมนะคะวันนี้
สัญชาตญาณ
<laughs> อุ้ย หิวใหญ่เลยนะคะ
ครอบครัวของแม่ลิลลี่ครับ สวยมากเลย บางคนอยากได้ลูกสาวแต่มีครอบครัวนี้ได้ลูกสาวทั้งสองเรื่องครับ บางคนได้ลูกชายทั้งสองเรื่องครับ
ไปของดีแล้วไม่กิน840
อันไหนที่ใหญ่กว่าในแม่ตุลา
แม่ตุลา
แม่ตุลาที่ใหญ่กว่า
ขอบคุณค่าก่อนเร็วสวยๆขอบคุณค่าก่อน ค่าก่อนลูกเร็ว
นั่งขอบคุณ นั่งขอบคุณแล้วนะคะ น้องวันดี ทาเฉพาะของนางนะคะอานุเมงหิวอีกแล้วเหรอลูก
แล้ว
ขอบคุณคุณอินมากนะคะที่มาเยี่ยมครอบครัวนุ่มเมงนะคะมาถึงบ้านเลยนะคะคุณอินนี่นะคะ มาทางครอบครัวเลยนะคะ มาเยี่ยมครอบครัวนุ่มเมงนะคะ กับควานเขียวก็พามานะคะ ควานเขียวนะคะ
เก็บ
นี่เก็บนะ แม่ให้แม่เก็บ
เก็บ เก็บ
เก็บคะแนนนะคะ
ค่าหน่อยสวยๆ ขอบคุณค่าหน่อยสวยๆ
โอเคโอเค
ดูน้องวันดีนั่งขอบคุณใหญ่เลยนะคะ
ค่าแล้ว thank you ขอบคุณค่าสวยๆ
น้องวันดีนั่งขอบคุณใหญ่เลยนะคะ <laughs> ได้คะแนนได้ขอบคุณใหญ่เลยนะคะ
อ๋อขอบคุณแบบนั้นแล้วก็ส่งเสียงด้วย
ครับรู้แล้วหนู
เราเห็นแต่ภาพนิ่งส่วนใหญ่
<laughs>
ตอนเจอก็บอกต้องสั่ง
อืม
เป็นตัวของตัวเองครับไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร
ดีมากขอบคุณค่าลูกมาทางนี้ ทางนี้ทางนี้ มาดีมาทางนี้ลูก
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากนะคะ ที่มาเยี่ยมเยียนครอบครัวหนูเหม่งนะคะ คุณอินนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ มาทั้งครอบครัวเลยนะคะ รู้สึกดีใจมากเลยนะคะ
สวัสดีค่ะคนสวย
รู้สึกดีใจขอบคุณมากนะคะ ที่
เจ็บเจ็บนู่น
มาเยี่ยมเยียนครอบครัวหนูเหม่งนะคะแม่ควานก็รู้สึก
นู่นทางนู้น
ดีใจแล้วก็ขอบคุณมากนะคะที่มาเยี่ยมเยียนครอบครัวหนูเหม่งนะคะ
ยกก่อนนะยกอยากยกก็ยกก่อนยก คิดถึงหายกันหลายวัน
หนูเหม่งกำลังใจดีมากเลยนะคะ นี่ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เมตตาครอบครัวหนูเหม่งนะคะหนูเหม่งกำลังใจดีมากนะคะ
สาม